ครับแบบ เห็นแล้วมันก็รู้สึกว่า มันเห็นแล้วมัน นะ เห็นเหมือนกันไหมอ่ะคือมันอายุอานามมันขนาดนี้นะครับแล้วแต่ว่าเขาเรียกว่าดูแลรักษามันได้เรียกว่า เป็นคนที่รักรถดูแลรถได้ดีจริงๆนะ สภาพมันนี่คือเรียกว่าสะอาดเป็นรถบ้านก็เรียกว่า ขับใช้งานได้ ดูดีภูมิฐานนะครับเขาเรียกว่ารักรถดูแลรถนะ ถ้ามันเป็นรถที่แต่งมาก็โอ้โหใช้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ แหม เราก็ อดใจไม่ไหวนะเห็นรถที่มันสภาพที่มันดีๆเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงการดูแลรักษาบำรุงรักษา ทั้งภายนอกภายในนะครับ จัดทรงบางคันเนี่ยนะเขาโอ้โหทั้งแต่งทั้งอะไรเหมือนพวกรถเด็กวัยรุ่นเงี้ยผมยกตัวอย่างนะท่านก็ ดูรูปรถที่ท่านสนใจไปด้วยแล้วก็ตัดสินใจไปผมก็จะ อธิบายไปเรื่อยๆถ้าชอบก็ตัดสินใจได้เลยนะครับทีนี้นะ รถเนี่ยบางคันนะมันเป็นรถยกตัวอย่างนะครับพวกรถซิ่งเนี่ยนะรถซิ่งเนี่ยขาประจำของวัยรุ่นไทยเนี่ยมันก็มีอยู่ หลักๆมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวเป็นตระกูล Honda ซะเยอะนะพวก EF EG EK ES พวกนี้นะครับพวกตระกูล Civic นะหรือไม่ก็ข้ามไป Honda Accord ตาเพชรงูเห่านะฮะ ราคาระดับชาวบ้านพวกนี้นะหรืออีกทีหนึ่งเลยถ้าข้ามค่ายก็มานี่เลยครับ Nissan Cefiro นะ โดยเฉพาะ A31 นี่ เด็กวัยรุ่นชอบมาก นะฮะ รถพวกนี้นี่เวลาเขาแต่งกันนะคุณเอ้ย คือผมเนี่ยไม่กลัวเลยไม่กังวลเลยกับรถที่แต่งมาเยอะ เปลี่ยนเครื่องก็ไม่กลัวนะยิ่งรถยุโรปเนี่ยนะเบนซ์ BM นี่ถ้าเปลี่ยนเครื่องมาเป็นเครื่อง J เนี่ยนะ โอ้โหผมนี่จะยินดีเป็นอย่างมาก เพราะว่าผมไม่อยากมานั่ง maintenance เครื่องเดิมเครื่องยุโรป ผมก็หวาดระแวงกังวลเหมือนกันใช่ไหม เจอเปลี่ยนเครื่องมาแล้วเนี่ยบางคนกลัวว่ารถมันช้ำ ผมไม่เชื่อพวกนี้คือ